ก็เจอกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมาบอกว่าสำหรับกระชับมิตรนะครับที่สนามราชมังกีฬาสถานครับก็มี เหตุการณ์นะครับฝนตกหนักนะครับทำให้ไม่สามารถดำเนินการแข่งขันได้นะครับเพราะว่าจะมีความเสี่ยงต่อนักเตะนะครับก็ยกเลิกกันไปครับสำหรับคู่สเปอร์กับเลสเตอร์ซิตี้ก็น่าเห็นใจแฟนๆครับที่บางคนเนี่ยนะครับต้องเดินทางมาอย่างไกลเลยครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะครับหรือว่าจากภาคใต้เองครับก็น่าเห็นใจบ้างครับก็ฝนตกครับหน้าที่สนามราชมังครับก็ทำให้ยุติการแข่งขันไปครับก็ไม่เป็นไรครับหน้าคลิปก็ มาวิพากษ์วิจารณ์ให้กันใหม่แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงครับเราจะไปลุยกันในนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับ ก็ในรอบ4 ทุ่มตรงนะครับของค่ำคืนนี้นะครับเป็นการพบกันของทางด้านซาเลนยอฟครับอันดับที่15ของลีกนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านโบโดกิมอันดับที่1ของลีกครับ ซึ่งคู่นี้ครับเจอกันมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางด้านโบโดกิมที่เอาชนะได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับเกมเยือนโบโดกิมชนะ 2-1 เกมในบ้านโบโดกิมชนะไป 4-1 ครับแล้วก็เป็นการชนะแฮนดิแคปที่เปิดมาทั้ง2นัดเลยนะครับภาพรวมครับซานินยอฟเองเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้ริวสตอมมา 2-4 นะครับแต่ว่าเกมในบ้าน 5นัดหลังก็ถือว่ายังค่อนข้างทรงตัวครับเป็นการชนะ2นะครับเสมอ2แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นเองครับส่วนโบโดกิมครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับภาพรวมทั้งเกมเหย้าเกมเยือนของพวกเขาผลงานดีอยู่แล้วเกมล่าสุดไปชนะออสกินแลนด์มา 2-0 คู่เนี่ยก่อนเกมนะครับโบโดกิมต้องบังคับชนะขาดถึง2ประตูครับผมมองว่าโบโดกิมเนี่ยนะครับฤดูกาลนี้ได้ลุ้นแชมป์เต็มตัวแน่นอนครับเพราะว่าแข่งมาทั้งหมด15 นัดเนี่ยนะครับแพ้ไปแค่เกมเดียวแล้วก็15 นัดของเขายิงไปถึง38 ประตูและก็เสียไปเพียงแค่14 ประตูเท่านั้นเองครับส่วนทางกับเจ้าบ้านอย่างซานิยอครับคู่นี้ให้ได้เชียร์ทีมเยือนอย่างโบโดกิมครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยกันครับส่วนพี่น้องท่านใดครับที่อยากจะเข้ามาติดตามนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์เช่นเดิมครับก็ตอนนี้ครับกำลังตามลุ้นตามเชียร์กับแมนซิตี้ตอนนี้ขึ้นนำโยโกฮาม่าเอมารินอส3-2 แล้วนะครับก็ในช่วงที่กำลังจะมาทำคลิปนี้ให้นะครับยังไงฝากติดตามลุ้นตามเชียร์แมนซิตี้กันต่อครับฝากด้วยกันครับผมนะครับ